สวัสดีนะคะจากสกอตแลนด์ค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ แต่หนาวมากนะคะ วันนี้ สี่องศานะคะ เช้านี้ที่สกอตแลนด์ค่ะ พอดีเดินทางมาจากเชฟฟิลด์นะคะ เมื่อวาน มาหนีเมืองมาบ้านนอก บ้านนอกก็จะอากาศหนาวนะคะ ที่นี่ที่สกอตแลนด์จะหนาวกว่าเมืองเชฟฟิลด์นะคะ เชฟฟิลด์ก็จะประมาณสิบกว่าองศาแปดก็จะอากาศก็จะอุ่นกว่าทางนี้นะคะ อุ่นกว่าทางสกอตแลนด์ เพราะว่าเราจะต้องมาวัคซีนที่นี่นะคะ เรามาฉีดวัคซีนเข็มสาม เราก็เลยกลับมาที่บ้านเรานะคะ ก็จะน้องหมาก็จะเห่ากันเยอะหน่อย พาน้องหมาออกมาเดิน ทางนี้ก็อากาศเย็นนะคะ ทางสกอตแลนด์วันนี้อากาศหนาว สี่องศา ก็จะเย็น แต่ก็จะเงียบสงบดีนะคะ ทางนี้ แต่ว่าอากาศยังมีแสงแดดก็ยังดีหิมะยังไม่ตกนะคะ ช่วงนี้เดือนนี้ ปีนี้น่าจะร้อนกว่าทุกปีนะ ถึงไม่มีหิมะ ปกติหิมะจะตกแล้วนะคะ ปกติหิมะจะตกก่อนนี้แล้ว แต่ช่วงนี้ยังไม่มีหิมะ ก็ยังอากาศดีอยู่